เรื่องพิศวาสตอนที่ทำละครเรื่องพิศวาสเนี่ยคือก็ไหว้ทุกวัน ก่อนก่อนก่อนจะเริ่มเริ่มเริ่มถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับ พออย่างนั้นพี่ก็เลยลองทำดูก็บอกให้โปรดิวเซอร์ช่วยจัดให้พอโปรดิวเซอร์จัดให้ปุ๊บก็ปรากฏว่า ก็ไม่น่าเชื่อ เอ่อหลังจากนั้นมาก็ไม่มีปัญหาเลย ก็ก็ยากตามภาษาแต่แต่ยากในแบบที่เราควบคุมได้ยากเอ่อ
ตื่นเต้นเลยนะครับ ตอนนี้เหงื่อไหลไม่หยุดเลย
ค่ะก็ ในช่วงนี้นะคะก็เชื่อว่า
ซึ่งอีกสักครู่นะครับเราจะได้ ทำการบวงสรวงนะครับซึ่ง รออีก
เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักแสดงกันค่ะ
ได้เลยครับ ต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ก็ทุกท่านได้ชมไฮไลท์กันไปแล้วนะคะก็ได้ชมกันอย่างเต็มๆนะคะเพราะว่าจะออกอากาศ
นะครับในวันนี้นะครับมีพี่ตีนะครับ พี่เพชรนะครับพี่ก้องพี่หญิงหญิงและพี่อาร์ของเรานะครับซึ่งเป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าสำหรับนักแสดงของเรานะคะในวันนี้ก็คือนักแสดงที่ได้รับบทบาทเป็นผู้มีพลังแล้วก็อำนาจเกี่ยวกับตำนานแล้วก็ความเชื่อจาก
นครพนมทุกคนนะครับ ก็ผมรับบทเป็นอนันตชัยนะครับ หรือว่าท่านพญานาคอนันตชัยนะครับ
กรี๊ดได้นะคะ
ครับคนต่อไปนะครับเป็นพี่เพชรละกันครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีนะครับผมเพชรครับ รับบทเป็นอเนกชาติครับ น้องชายของพี่อนันตชัยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะหญิงหญิงนะคะ รับบทเป็นโสวนีค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์เดอะสตาร์ครับ รับบทเป็นอัคคินะครับอัคคิคือมือขวาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพระพี่เลี้ยงของพระเอก เป็นบริวารของพระเอกครับผม
สวัสดีครับผมก้องวิทยาครับ รับบทเป็นพุ่มข้าวบินครับ หรือหนูพุกครับ ในเรื่องจะเกี่ยวข้องกับนางเอกฝั่งนางเอกครับ ในอดีตเราจะเกี่ยวข้องกันครับใช่ครับ
ค่ะมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วนะคะเราสามารถกรี๊ดได้นะคะเพราะว่าพิธีกรเองยืนอยู่ตรงนี้ก็ ต้องคีปลุกนิดหนึ่งนะคะ
จะคลุกคลีกับพญานาคอยู่พอสมควร นะครับผมแต่ว่าได้รับผิดชอบ อ่าเขาเรียกอะไรได้ได้แสดงเป็น เป็นมือขวาของพระเอกก็คือเราอยู่มาเป็นพันปีเลยนะ แล้วเราเล่นเป็น พญางูจงอาง ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย background ตัวละครต้องสำคัญมากหนึ่งคือเราต้อง เราต้องเชื่อให้ได้ว่าเฮ้ยเขารักกันมาแล้วไม่เคยสมหวังสมหวังเลยเป็นพันปี ครับก็ต้องทำการบ้านเยอะมากพอสมควร แล้วก็เรื่องขอขมานี่ผมขอตลอดอยู่แล้วแทบจะทุกซีนเลยครับ ทุกซีนที่เล่นก็ต้องยกมือไหว้ตลอด เพราะว่าเราเล่นเป็น พระองค์ท่านที่ สูงศักดิ์มากๆครับผม
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นความยากง่ายแล้วก็การเตรียมตัวนะคะในการแสดงละครเอ่อพนมนาคานั่นเองค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าคำถามต่อไปเลยนะคะคำถามนะคะเข้าฝันอะไร
ขอบคุณครับ ฝันเหรอ อ่า ยังไม่มีครับยังไม่มี
วันนี้อาจจะมีค่ะ
ครับผม วันนี้อาจจะมีใช่ไหมสาธุ
ถามเดียวกันค่ะ
ก็ถ้าถามมีเรื่องอะไรแปลกไหมคือก่อนก่อนที่จะรับบทนี้แล้วกันนะครับก็มีงูมาตายหน้าบ้านแล้วกันครับ ก็เป็นเรื่องที่เคยเคยเล่าที่ผ่านทีวีออกทีวีไปแล้วคือก่อนที่จะรับบทอนันตชัยก็มีงูมาตายหน้าบ้านอยู่ตั้งแต่เด็กไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีงูมาตายหน้าบ้านถ้าเรื่องปาฏิหาริย์อย่างที่อาบอกคงไม่มีครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอุปสรรคในกองมากกว่าอย่างเช่นฝนตกคนอื่นติดโควิดหรือบางทีถ่ายๆอยู่กล้องดับโดยไม่มีสาเหตุกล้องดับไปตัวหนึ่งโดยโดยไม่มีสาเหตุนะครับถ่ายมาคือผมก็เล่นละครมาห้าห้า
ค่ะ
กันที่สุพรรณบุรีอะค่ะ แล้วเป็นซีนที่เราได้หยุดพักก่อนก่อนก่อนที่จะถ่ายซีนค่ำอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ลำตอนนี้เลยเหรอหรือว่ายัง
ไม่ครับเราจะให้ลำตอนจริงเลยนะครับ
อ๋ออ๋อโอเค โอเคค่ะต้องแบบต้องเก็บของไว้ก่อนนะคะ
ถ้าตอนนี้ต้องรำด้วยกันนะครับ
<laughs>
อืม
ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับอ่าขออีกสัก สิบคำถามได้ไหมคะ <laughs> เอาล้อเล่นล้อเล่นนะคะขออีกสักสองคำถามแล้วกันนะคะสำหรับละครที่จะให้แต่ละท่านนะคะได้เล่าแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ณลานพนมนาคาแห่งนี้ได้ฟังหน่อยค่ะ
เอาจริงๆถ้าทุกคนได้ดูตัวอย่างไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าละครเรื่องนี้
ค่ะ
อันดับต้นๆของนักแสดงทุกคนรวมถึงทีม production ด้วยนะครับก็อยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ค่ะ
เพราะว่าพวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่มากๆครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็ ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพิมมาดาพัฒนาอลงกรณ์หัวหน้าทีมเขียนบทละครพนมนาคาค่ะได้จุดธูปเทียนชัยเป็นลำดับถัดไปค่ะ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ที่วิทยาศาสตร์ของคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ สิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มี
ขนาดสิ่งที่เห็น บางทีมันยังเชื่อไม่ได้เลย แล้วคุณจะให้ฉันเชื่อในสิ่งที่ฉันไม่เห็น คงยากหน่อยอะค่ะ
จงคลาดแคล้ว
คือมันเป็นเรื่อง ช่วงที่แบบ
คลาดพ้น พูนเกษม
มันเป็นช่วงที่แบบเออมีปัญหามากเออเป็นเป็นเป็น
สิทธิเตโช ชะโยนิจจัง
โอ้โหมีปัญหาทุกวันทุก
เดชเรืองปรากฏ
ทุกทุกสัปดาห์อะไร
อาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ สวาหายะ นะมามิ ดังใจปอง สิทธิการิยะ ตถาคโต ด้วยเดชะ พระสัพพัญญู
จะเรียกว่าเรื่องลึกลับไหมนะครับ
ตรัสรู้จบ
แต่ว่า
มากัมมัง การงานใด หทัยปอง เป็นคันลอง กุศลกรรม